เอาเห่าอะไร
เห่าอะไร เห่าอะไรอ้วน
อ้วนเห่าอะไรลูก อ้วน เห่าอะไรลูก ไหน ไหนเห่าอะไรบอกยายสิ
ท่านเห่าเขาสาก
อุ้ยกลัวหมาพี่บ้า เอา
เจ้าของบ้านนะน่ะ
ไหนเห่าอะไรบอกยายสิไหนไหน ไหนลูกไหนไหนพายายดูสิ
ไปเบิ่งนู้นล่ะแม่
เร็วๆไหนไหนไหน เอาเงี้ยวแตกมาที่นี่
ทั้งเห่าทั้งเหี่ยวไปดูนู้นน่ะ
มา
พี่เขาสากนั่นน่ะลูก
มาดูสิ มาดูสิ เอา ไหน อันนี้เหรอลูกอันนี้เหรอ
พี่เขาสาก
นี่เหรอ
พี่เขาสากนะน่ะ
เอาตายลูกไป
จับใส่ด้วยล่ะแม่
ขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณค่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะหรือยังบอจับใส่ด้วยล่ะอีอ้วนมึงสิไป
มาแล้ว ว้าย
นั่น
เอา
ยายวันจับใส่ด้วยล่ะยาย
เอาเอา
ยายวันเอาอาหารออกก่อน อาหารที่หนีบไว้นะ เห็นได้เมื่อกี้นี่
มา มา เอา มาหายายมาหายาย มาหายายยายยายจะยายยายเอาขี่มาขี่คอโอ้ย โอ้ยลูกข่อยกระได เนี่ยแม่
เห่าอะไร
มันเอาตีนยัดออกเก่งมันบ่ยอมั
ม นเห็นเป็นข่าวสากอะแต่ว่า
อูบ่ยอมบ่ยอมบ่ยอมถ้าเบิ่งได้อบัดนี้
ฟังดูล่ะฟังดูล่ะฟังดู
นี่ลูกกูจะไหลให้
ไรไห่วะท่าน อ้วนอะไรนี่พี่สากนะลูก
ขั้วขั้วขั้วอันนี้พี่สากลูกขั้วอันนี้พี่สากนี่ขั้วขั้วอันนี้พี่สากลูก
เฮ้ยพี่สากก็พี่สากเถอะ
ขั้ว
เฮ้ยมันมาพี่ถังมาแล้ว
ไปแล้วบัดทีนี้
ละ ยามมื้อแลงแม่สิบ่ตื่นบ่
แม่ มันตื่นหยังแม่ครับเพิ่นว่ามันถึกแดดบ่ได้เด้ถึกแดดถึกลมหลายบ่ได้เด้แม่
แม่น
อันเพิ่นว่า
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวช่วงที่ว่ายามมื้อเช้าเดี๋ยวแม่เอาผ้ามาคลุมไว้เพราะว่าอันนี้มันแดดแค่ช่วงเช้าหนึ่ง
บ่เก่งว่าเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านได้บ่อย่าเอาไปไว้หน้าบ้านเอาไว้ในร่ม
หน้าบ้านแฮ่งถูกแดด
เราก็มีร่มไว้ให้แหมหม้องหน้าบ้านก็ได้บ่แบบ คือหม้องนี้นะเรามีรูปอ้วนอยู่นี่แหมเรามีรูปอ้วนอยู่แต่ว่า
มองใด มองใดหน้าบ้านจั่งสิบ่ถูกแดด
เดี๋ยวมื้อแลงเราออกไปไว้นำกันนี่โซนหน้าบ้านแบบว่าเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายหยังให้มันติดอีอ้วนแต่บ่ให้มันถูกแดดใต้ร่มมงร่มไม้ใต้ร่มหรือว่าหม้องโซนหน้าบ้านก็ได้เวลาเด็กน้อยมันแล่นเล่นให้มันแบบให้มันติดเขาสากนำแหม นี่ให้มันมีชีวิตชีวาแหมแม่คันเราวางไว้หม้องนี้เห็นบ่
ขอบคุณพี่ๆที่ส่ง อ้วน รูปปั้นอ้วนมาให้นะคะ งามค่ะ โอ้ยรูปเดียวกันดีเนาะ
คือแรง แม่น แม่ขนาดใส่แม่ไปนั่งเนี่ยเท่าตัวจริงเลย
แม่นอยู่
ลองไปนั่งเบิ่งเท่าตัวจริงเลย แม่ต้องเอานั้นมาตัดออกเด้แม่
ปุ่นน่ะใหญ่กว่าตัวจริงปุ่นแล้ว
บ่ท่อตัวจริง แม่ลองนั่งเบิ่งดีๆอึงลึงแต่เราต้องแกะเบิ่งว่าขนาดจริงมันเท่าใดเพราะอันนี้มันมีบับเบิลอยู่
นั่งบ่ได้ขาวดี
แต่ว่าตอนแรกว่าจะแกะ แต่ว่านี่ขนาดจริงมี ว่าถ่ายายวันกับยายยงมาแกะพร้อมกัน ยายวัน อัน ถ้าอาเจ้ากับยายยงมาแกะพร้อมกัน
เอาเปล่าแกะ
อย่าเฝ้าแกะท่าแบ่งพร้อมบ่ แบ่งบ่กับบ่สำบาย